ไปเฮ็ดงานโรงงานไปสาวโรงงานซะก่อนโอ้คือเมื่อยแท้อายุ26แล้วค่ะเริ่มต้นตั้งแต่อายุ20ปีค่ะ
ครับ ปาโถ เริ่มเฮ็ดเกษตรมาตั้งแต่อายุ 20
แม่นค่ะความสุขทั้งกายทั้งใจของเฮาก็คิดฮอดแต่บ้านก็เลยกลับมาเฮ็ดการเกษตรค่ะ
มีงัวมีควายหลายขนาดนี้
ค่ะ
ได้มีทุนพ่อแม่มาซอยบ่ครับ
ทุนพ่อแม่บ่มีเลยค่ะใส่สองมือ ของอันนี้สาบานได้โดยจริงนะคะใส่สองมือของเฮาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะเป็นขายหมูแน่มาซื้องัวแน่ขายเป็ดขายไก่มาซื้อแน่เกิดจากการประหยัดอดออม
ของพี่เบลนี่เฮ็ดสร้างรายได้ได้เลยสองงาน
สร้างแม่นค่ะสร้างรายได้ได้เลยค่ะอาทิตย์บางอย่างก็ขายไป2โตค่ะงัว
บ้าน <laughs> เอาพีคสุดเดือนหนึงนี่พื้นที่สองงานเฮ็ดรายได้หลายปานใดครับเอา
ค่ะ ก็ 7-8 หมื่นได้ค่ะช่วงพีคสุดๆนะคะ
ต่อเดือนนี้นะครับนี่ก็
แม่นค่ะต่อเดือนสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC น้องน็อตสุผู้สุคนเนาะค่ะแล้วก็ แฟนเพจน้องน็อตสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้พบกับน้องเบลอีกเช่นเคยค่ะเกษตรผสมผสานตามรอยพ่อหลวงทฤษฎีใหม่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับสาวหน้ามนคนเสียงหวาน <laughs> พี่ลันลาเบล
ค่ะ
ครับปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ที่สองงานคือเก่า
พื้นที่2งานคือเก่าค่ะ
ครับผมจากคลิปที่แล้วผมมาถ่ายพื้นที่สองงานสร้างรายได้ครึ่งล้านต่อปี
ค่ะ
ครับแม่นอีหลีเด้อเนาะครับ
แม่นอีหลีค่ะ
โอ้อ่อนซ่อนนำเอ้าเกินที่ไปที่มาให้พี่น้องเฮาฟังก่อนจักหน่อยครับ
ค่ะ
คือได้มาเฮ็ดเกษตรครับเป็นวัยรุ่น
สำหรับการเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะอันดับแรกเขาก็มีใจฮักชื่นชอบในการเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะที่นี่ก็ออกจากโรงงานมาก็มีเงินก้อนหนึงล่ะค่ะก็มาเฮ็ดการเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะคะตามเป็นเกษตรพื้นบ้านอีสานเฮาทั่วไปนะคะแล้วที่นี่ก็เริ่มเก็บมาได้ซื้องัวแหน่ซื้อควายแหน่ค่ะจนเป็นฝูงแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เพราะว่าอย่างน้อยก็ออกลูกปีละโตนะคะ
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดเก็บเงินซื้อเองเฮ็ดเอง
แม่นค่ะเก็บเงินซื้อเองค่ะ
ครับผมจักปีแล้วครับเฮ็ดมา
เฮ็ดมาเกษตรกะจะเข้าปีที่6แล้วเด้ค่ะปีที่6แล้วค่ะ
ป้าจะเข้า6ปี
แม่นค่ะเริ่ม
ปัจจุบันนี้ขออนุญาตครับพี่เบลอายุเท่าใดแล้วครับ
อายุ26แล้วค่ะเริ่มต้นตั้งแต่อายุ20ปีค่ะ
ป้าโธ เริ่มเฮ็ดเกษตรมาตั้งแต่อายุ 20
แม่นค่ะเริ่มเฮ็ดเกษตรมาตั้งแต่อายุ20ปีค่ะ
เรียนจบมาเฮ็ดเกษตรเลยบ่ครับนี่
เรียนจบมาไปเฮ็ดงานก่อนค่ะไปเฮ็ดงานโรงงานไปสาวโรงงานซะก่อนโอ้คือเมื่อยแท้เฮ็ดงานโรงงานนี่เมื่อยอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องถ้าถามว่าผู้เพิ่นได้เพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็นี่เนาะค่ะแต่ว่าเฮา คล้ายๆเว้าได้คู่คีกับพวกนี้แล้วเฮาก็คิดฮอดบ้านเนาะค่ะคิดฮอดพ่อฮอดแม่คิดฮอดพี่ฮอดน้องคิดฮอดทุกๆเทศกาลของอีสานเฮาก็เลยหันหน้ากลับมาเฮ็ดเกษตรค่ะเป็นเกษตรผสมผสานค่ะ
ครับพ่อไปเฮ็ดงานเรื่อยๆคิดฮอดอยากกลับมาฟ้อนบุญบั้งไฟก็บ่ได้มาจักเทื่อ
แม่นค่ะอยากมาฟ้อนบุญบั้งไฟ อยากมาลอยกระทงจั่งซี้ก็บ่ได้มาจักเทื่อก็เลยหันกลับมาบ้านเฮาเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดไปจั่งซี้ความเอาง่ายๆเงินมันก็ได้อยู่ดอกค่ะแต่ว่ามันบ่มีความสุขเนาะค่ะความสุขทางกายทางใจของเฮาก็คิดฮอดแต่บ้านก็เลยกลับมาเฮ็ดการเกษตรค่ะ
ครับ เริ่มมาเฮ็ดตั้งแต่อายุ 20 จนปัจจุบันนี้
20 ปีค่ะ 26 ปีแล้วค่ะก็
26 แล้ว ตอนนั้นเริ่มแรกเริ่มเดิมที่มาเฮ็ดอิหยังก่อนครับเกษตร
อันดับแรกก็มาเลี้ยงเป็ดค่ะเป็ดไข่เป็นเป็ดไข่อารมณ์ดีค่ะ
ครับ
พอมาเฮ็ดเป็นเป็ดไข่แล้วเราก็จากการกำไรจากเป็ดไข่เราก็เก็บไว้มาซื้องัวซื้อควายค่ะค่ะก็มาลงเพิ่มเป็นเป็ดแหน่ไก่แหน่ค่ะจนมีซุมื้อนี้ก็เริ่มต้นเลยก็คือเป็ดไข่ค่ะ
ครับ เริ่มใส่กำไรต่อยอดมา
แม่นค่ะเริ่มใส่
ซื้องัวซื้อควายเก็บมาเรื่อยๆ
แม่นค่ะเก็บมาเรื่อยๆค่ะ
ครับผม6 ปีปัจจุบันนี้มีงัวมีควายจักโตแล้วครับ
ควายก็อยู่ที่10โตค่ะงัว23โตค่ะ
ฟ้า ตัว โอ้สุดยอดแห้งเด้อครับ เริ่มจากสองมือนี่นะครับ
แม่นค่ะเริ่มจากสองมือน้อยๆของเฮานี่ล่ะค่ะสองมือแล้วก็แรงกายแรงใจของเฮานี่ล่ะค่ะ
นี่มีงัวมีควายหลายขนาดนี้
ค่ะ
ได้มีทุนพ่อแม่มาซอยบ่ครับ
ทุนพ่อแม่บ่มีเลยค่ะใส่สองมือ ของอันนี้สาบานได้โดยจริงนะคะใส่สองมือของเฮาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะเป็นขายหมูแน่มาซื้องัวแน่ขายเป็ดขายไก่มาซื้อแน่เกิดจากการประหยัดอดออมก็ได้มาจนซุมื้อนี้ค่ะเป็นงัวแน่ควายแน่ค่ะจากการประหยัดอดออมของเฮาเนี่ยแหละค่ะขายผักขายหญ้านะคะเฮาก็ได้มาเป็นคู่มื้อนี้ค่ะ
ครับ โอ้สุดยอดเลยตรงนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเยี่ยมชมพื้นที่สองงานจาก EP แรกที่เฮาถ่ายทำกันเนาะพี่เบลเนาะ
แม่นค่ะเดี๋ยวค่ะไปเยี่ยมชมกันค่ะ
ครับปัจจุบันนี้คือขยายมาแล้วเพราะว่า งัวควายหลายขึ้น
แม่นค่ะก็มีเริ่มจะมีกำไรแหน่เฮาก็เช่าเป็นพื้นที่ไว้เนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนหน้าฝนแล้วพื้นที่การใช้สอยเฮาก็สิน้อยลงก็มาเก็บเงินจากการขายลูกเป็ดแหน่ไก่แหน่มาเช่าพื้นที่ไว้นะคะ12ไร่เพื่อสิไล่เลี้ยงในช่วงหน้าฝนค่ะ
ครับผมเฮามาเช่าพื้นที่ใกล้ๆบ้านเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่คนลงไร่ลงนาบ่มีหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
แม่นลงไร่ลงนาค่ะแม่นค่ะมันก็สิประหยัดเวลา การเกี่ยวหญ้าของเราได้นำนะคะมื้อแบ่งเบาภาระเราไปได้นำนะคะ
ครับผมอ้าวเดี๋ยวบัดนี้จะพาพี่น้องเฮาไปรับชมเด้อครับเด้อกลับไปเบิ่งพื้นที่สองงานเป็นจังไดแน่แล้วปัจจุบันนี้เนาะครับเนาะไปครับพี่เบลไปกันเลยครับพื้นที่สองงานก็เฮ็ดเกษตรได้แล้วสิพามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคำว่าสองงานนี่บ่แม่นพื้นที่ว่าง
แม่นค่ะ
ร่วมบ้านนำเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นการเฮ็ดเกษตรใต้ถุนบ้านเลยก็ว่าได้
แม่นค่ะ
<laughs>
ใต้ถุนบ้านไปเลยค่ะ
ครับระยะเวลา6 ปี
แม่นค่ะ
พื้นที่สองงาน
ค่ะ
เฮ็ดใต้ถุนบ้านแบบนี้มาตลอดเลย
เฮ็ดมาตลอดเลยค่ะ
เกษตรพี่เบลเฮ็ดมีอีหยังแหน่ครับ สาขาหยังแหน่ครับเนาะ
กะถ้าเป็นนี่เนาะค่ะก็จะเป็นการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะ
ครับ
พืชนี่ก็คือการ ปลูกหม่อนมาเลี้ยงใหม่เนาะค่ะแล้วก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์ค่ะบ่ว่าเป็นสุกรเป็ดไก่วัวและกระบือค่ะแล้วก็มีการเพาะพันธุ์เองพร้อมค่ะ
ครับ ครับ
เพาะพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์เพื่อจำหน่ายลูกแล้วก็ลดต้นทุนการนำพันธุ์สัตว์เข้าอย่างเงี้ยค่ะเฮาก็สิเพาะพันธุ์เองค่ะแล้วเฮาก็มีการศึกษาเรื่องพันธุกรรมเลือดชิดนะคะเฮาก็จะใส่เพาะพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆนะคะ
โอ
เพื่อป้อง้กันพันธุกรรมชิด
ครับ
แล้วก็ผลผลิตก็สิได้น้อยลงนะคะถ้าเป็นพันธุกรรมชิด ก็จะมี
ครับ
กรมปศุสัตว์มาให้ความรู้แล้วก็ใส่ใจเรื่องนี้อยู่บ่เซาค่ะ
โอ้สุดยอดฟังแต่เว้าเพิ่นนี่คือคนรู้ของแท้เด้อครับคนรู้จริง เว้าคำว่ารู้จักเรื่องเลือดชิดแล้ววิธีแก้นี่ถือว่าตัวจริงแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> มาที่นี่พื้นที่สองงานนี่ร่วมบ้านเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ใต้ถุนบ้านนี่เลย
แม่นค่ะแม่นค่ะก็คือเฮาก็อยู่ร่วมกันกับเพิ่นนะคะ
ครับ
อยู่ร่วมกันกับสัตว์มันก็คล้ายๆว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่มาจากพ่อจากแม่เฮาสมัยก่อนก็เป็นจั่งซี้อยู่แล้วนะคะแค่เฮาเอามาปรับเปลี่ยนแบบว่าใส่ให้พื้นที่ให้มันคุ้มนะคะเฮาก็จงไว้แค่ทางย่างจั่งซี้ถ้าถามว่าเกิดโรคบ่เกิดแมลงวันบ่เฮาก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเฮาก็ใส่พวกจุลินทรีย์
ครับ
EM เข้ามาปรับปรุงบ่ให้มันเกิด แมลงวันแล้วก็กินขึ้นในตรงนี้ค่ะเฮาก็สามารถอยู่ได้สัตว์ก็อยู่ได้นะคะ
ครับ
การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจังซี้ค่ะ
ผมยืนอยู่นี่ก็บ่ได้รู้สึกว่ามีกลิ่นมีแมลงวันเลยหม้องนี้เป็นคอกหมู
ค่ะค่ะ คอกหมูค่ะ
นะครับเนาะขวามาฝั่งนี้ก็เป็นคอกงัว
ค่ะ
นะครับมาที่นี่พื้นที่สองงานหลายคนว่าได้ยินว่าสองงานกับพื้นที่หน่อยๆ
แม่นค่ะ
แค่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ว่าดีแล้วไปสร้างรายได้จังใดจนว่าได้คักได้เนี่ย
ค่ะ ก็สร้างรายได้เนาะค่ะอันดับแรก
<laughs> ครับ
ต้นเริ่มต้นเลยเนาะค่ะก็จะเป็นหมูค่ะหมูแม่พันธุ์สามแม่แม่พันธุ์สามแม่ออกลูกไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง60ตัว
ครับ สามแม่นี่บ่ครับ
แม่นค่ะ60ตัวเพราะว่าเพิ่นให้ลูกดกเด้อค่ะนี่ก็จะออกอีกแล้วก็จะมีชุดหนึ่ง ออกก็สามารถซื้องัวได้ปีละ2ตัวถึง3ตัวเลยเด้อค่ะตอนนี้
ป๊าดจากหมูนี่นะ
แม่นค่ะจากหมู
สายพันธุ์หยังครับเขาเอิ้น
เป็นหมูแคะพอดดีเวียดนามค่ะเป็นพันธุ์พื้นบ้านของเวียดนามแต่ว่าเราเอามาเลี้ยงในไทยเพิ่นก็สามารถอยู่ได้ถ้าเป็นหมูบ้านเฮาเขาเอิ้นหมูกี้เนาะ
หมูกี้
ค่ะหมูกี้
ครับปีหนึ่งสามแม่ให้ลูกบ่ต่ำกว่า60ตัว
แม่น แม่นค่ะ
แสดงว่า แม่หนึ่งให้เทื่อละ 10ออกปีละสองเทื่อ
แม่นค่ะ 10 ขึ้น ย่างบ่ได้ก็คือ9โตจังซี่ค่ะโดกสู่16โตได้ค่ะ
ปู โห อันนี้แค่หมูนะครับเนาะบอนนี้เขากินนี่หยังครับ
ค่ะ ถ้า ยามมื้อเช้านะคะก็จะเป็นเรื่องห้ำค่ะเป็นห้ำให้เพิ่นกินค่ะ
ครับ
แต่ว่าช่วงเย็นมาก็จะเป็นพืชผักตามทุ่งนาเฮาล่ะค่ะผักตบชวาบ้าง
ครับ
ผักบุ้งบ้างค่ะเอามาลดต้นทุนเพราะว่าเพิ่นกินเท่านี้เพิ่นก็อยู่ได้เพิ่นบ่ต้องการโปรตีนหลายคือหมูเนื้อนะคะเพราะว่า เพิ่นพันธุกรรมเพิ่นแค่นี้ก็คืองัวกระโดนพื้นบ้านเฮาล่ะค่ะกินพออิ่มจังซี่ค่ะ
อ๋อ ครับผมบัดนี้ออกลูกมาแล้วขายตัวละจักบาทครับสำหรับหมู
ค่ะ หมูแค่ ก็เป็นช่วงเนาะค่ะ
ครับ
บางช่วงก็คู่ละ 2,500 ได้ค่ะ
ครับ
ถ้าช่วงที่หมูลงเฮาก็ คู่ละ 2,000 ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
จากลูกหมูขายหมูแล้ว
ไปซื้องัวค่ะแม่นค่ะ
ก็มาซื้องัว เนาะครับเนาะเริ่มต้นจากงัวจากตัวครับตอนแรกซื้อมา
เริ่มต้นเริ่มจากงัวแม่เดียวค่ะก็จะมีออกลูกมานี่ค่ะแม่โกกเพิ่นเลยค่ะก็คือแม่นี่ค่ะแม่ไทกี้นี่ค่ะแม่ไทกี้แม่นค่ะเฮา
ครับ ใช่ครับ อ๋อตัวนั้นบ่ครับ ออกลูกมาเรื่อยๆ
ออกลูกมาเรื่อยๆก็มีการซื้อเพิ่มค่ะเพราะว่าเฮาเอาต่อยอดจากหมูออกมาซื้องัวจังซี่ค่ะ
โอ้โห ต่อยอดจากหมูมาซื้องัว
แม่นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ราคางัวมันน่าเก็บแล้วก็ราคามันจับต้องได้นะคะก็
ครับ
ต่อยอดจากตัวนี้มาซื้อเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับขายหมูก็มาซื้องัวแบบว่าเวลาเรามีเงินเหลือมีกำไรเหลือ
แม่นค่ะ แม่นค่ะหรือ
จะลงทุนเพิ่มทันที
แม่นค่ะ
ครับเป็นหยังคือบ่มีเงินสดคือบ่เก็บไว้ธนาคารเป็นหยังคือมาซื้องัวซื้อควายเก็บแทนครับ
ถ้าถามว่าเงินสดเอาไว้ธนาคารมันก็ดีนะคะสำหรับคนที่เก็บเงินแต่ว่าเฮาเป็นเกษตรกรรากหญ้าคนอีสานเนาะพื้นบ้านเฮาว่ามีเงินต้องเอามา ถูกปลูกฝังว่าการที่มีงัวมีควายเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยมันออกลูกปีละโตต้นทุนก็บ่สูงก็มีหญ้าตามทุ่งนาหญ้าข้างทางจังซี้ค่ะ
ครับ
ก็เอามาให้เพิ่นกินตกลูกปีละโตเป็นเงินเก็บเฮาเด้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าขี้ก็ขายได้จังซี้ค่ะ
โอ
ขี้ขายได้กระสอบละ35บาทหน้าแล้งนี่เฮาก็เริ่มขุดค่ะ
้ ครับบัดนี้ก็เลยกลายเป็นว่าได้เงินก้อนมายามใดก็บ่เก็บธนาคาร
ค่ะก็มีเหลือไว้หาใช้แหน่เล็กๆน้อยๆจังซี้ค่ะ
ครับ
เฮาก็เอามาพันเป็นวัวจังซี้ค่ะเพราะว่าเพื่อมันออกลูกออกเต้ามาเฮาได้เงินก้อนเด้ค่ะเฮาอยากขายหลายโตจังซี้ค่ะ
หมายความว่าเฮาซื้อแม่เขามาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ออกลูกมาแม่ก็ยังคือเก่า
แม่นค่ะ
ลูกใหญ่มากก็เป็นกำไร
แม่นค่ะก็
ก็ออกไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะเป็นการต่อยอดเนาะค่ะ
โอ้ ครับบานิทัศน์จากคอกหมูนะครับคอกหมูน้อยๆก็อยู่ข้างบ้านคือกันก็จะเป็นคอกเป็ด
ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้เป็นเป็ดพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
ครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์
แม่นค่ะเป็นพ่อแม่พันธุ์อีเหลียงค่ะ
ครับผมเป็นเป็ดอีเลี้ยง
เป็นเป็ดกึ่งไข่กึ่งเนื้อค่ะตัวนี้สิให้ไข่ประมาณ220ฟองต่อปีค่ะ
ครับ
แล้วก็น้ำหนักตัวดีตัวใหญ่ค่ะโตเร็ว2เดือนครึ่งจับขายได้ค่ะ3เดือนเริ่มจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็สามารถจับขายได้เช่นกันค่ะ
ครับขายได้ทั้งเป็นเป็ดเนื้อเลี้ยงไว้กินไข่ก็ได้
แม่นค่ะเป็ด แม่นค่ะได้ไข่ก็ได้ค่ะเนื้อก็ได้วังรอดวังยาขายไป100โตตัวละ200ก็เป็นเงิน20,000ละค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
สำหรับลูกเพิ่นเด้อค่ะเป็น
ครับบาดนี้ข้ามมาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พี่เบลเลี้ยงไว้ถ้าเพาะลูกขายบ่ครับ
แม่นค่ะตัวนี้เป็นพ่อลูกขายค่ะ
ครับ
ทั้งขายแล้วก็ เอาไว้เลี้ยงต่อยอดค่ะอันนี้พันธุกรรมบ่ชิดแล้วเพราะว่าเฮาไขว้สายมาแล้วค่ะพ่อแม่พันธุ์มาจากคนละแหล่งค่ะ
อ๋อบาดนี้วิธีการเพาะพันธุ์ก็คือนี่ตู้ฟักไข่อยู่ข้างๆนี่เลย
ค่ะ แม่นค่ะตู้ฟักไข่
นะครับ ถือว่าพี่เบลเฮ็ดเกษตรนี่ ใส่คำว่าลดต้นทุนไปตั้งแต่เริ่มแล้ว
แม่นค่ะลดต้นทุนตั้งแต่การนำลูกเป็ดเข้าสมมุติว่าเฮานำอีเหลียงจังซี่เนาะค่ะเป็ดอีเหลียงนำมาจากฟาร์มอื่นลูกพันธุ์ก็ตัวละ50บาทแล้ว100ตัวก็
นะครับเนาะ ครับ
5,000 ค่ะ ถ้าบ่ฮอด100ตัวเพิ่นบ่ส่งเด้ต้อง100ตัวขึ้นเด้ค่ะ
100 ตัวลงทุนไปแล้ว 5,000 บาท
ลงค่าส่งมาอีก500 5,500แล้วเฮาจังได้เลี้ยงแม่นบ่ค่ะแต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดในปริมาณที่บ่ฮอด100สำหรับครอบครัวน้อยๆกำลังทรัพย์หรือว่ากำลังแรงบ่พอเฮาก็ต้องมาเฮ็ดเอาเองจังซี่เฮ็ดพอจอเฮ็ดพอเฮา
นั่น นะครับ
<laughs> เฮ็ดพอเฮาสู้ไหวจังซี่เนาะค่ะก็มาเอาเข้าตู้ฟักทั้งไก่บ้านแล้วก็เป็ดอีเหลียงค่ะ
ครับ ครับปัจจุบันนี้มีเพาะพันธุ์ไข่อีหยังขายแน่ครับ
ก็จะมีเป็นไก่บ้านค่ะไก่บ้านแล้วก็อีเหลียงค่ะช่วงนี้เพราะว่า
ครับ
ด้วยสภาพอากาศหนาฝนความชื้นสูงนะคะแล้วก็ตู้ฟักมันทำงานลำบากเฮาก็เพาะในปริมาณที่น้อยไปก่อนจังซี่นะคะเพราะว่าความชื้นในอากาศเพิ่นสูงก็เฮ็ดเสี่ยงให้ไข่เน่าจังซี่นะคะก็
ครับ โอ้สุดยอดเลย
ค่ะ
นะครับเริ่มจากของพี่เบลนี่ถามว่าหลายคนเลี้ยงปศุสัตว์
ค่ะ
ส่วนมากสิกินทุนเพราะว่าลงทุนหลาย
ค่ะลงทุนหลายค่ะหนึ่งนำลูกพันธุ์เข้าสอง
ครับ
การอนุบาลตั้งแต่น้อยๆความรู้บ่ค่อยถึงเพิ่นปานใดเพราะว่าเฮาลดต้นทุนนะคะก็คือพอเพิ่น2อาทิตย์เฮาเริ่มใส่ห้ำเข้ามาเลยค่ะถ้ากินหัวอาหารอย่างเดียวแน่นอนค่ะมันจมทุนเฮาค่ะ
ครับผมนี่คือสุดยอดแล้วเริ่มตั้งแต่ลูกพันธุ์เฮาบ่ได้นำเขามา
แม่นค่ะลูกพันธุ์นะคะ
ซ้ำบ่นำเฮาขายลูกพันธุ์ได้อีก
แม่นขายลูกพันธุ์ได้อีกค่ะเพราะว่าการที่เฮาไขว้สายไว้แล้วเลือดเพิ่นก็จะบ่ฉีดโตเร็วแข็งแรงค่ะ
นะครับ ครับ ครับผมเฮาก็สามารถจำหน่ายลูกพันธุ์ต่อได้
ค่ะได้ค่ะ
ครับทั้งเป็ดอีเหลียง
ค่ะแล้วก็ใกล้บ้านค่ะ
เป็ดไข่ไก่บ้าน
ใกล้สวยงามบาพีมันล็อกค่ะ
นะครับ ไก่สวยงามไก่ไข่สวยงามก็มี
ค่ะ
ขายลูกพันธุ์หมูนำ
ขายลูกพันธุ์หมูค่ะ
นะครับพื้นที่สองงานหลายคนว่าแค่มีกินก็ยากแล้ว
ค่ะ
ของพี่เบลนี่เฮ็ดสร้างรายได้ได้เลยสองงาน
สั่งแมนค่ะสั่งรายได้ได้เลยค่ะอาทิตย์บางอย่างก็ขายไป2ตัวค่ะงัว
บ้าน <laughs> เอาพีคสุดเดือนหนึงนี่พื้นที่สองงานเฮ็ดรายได้หลายปานใดครับเอา
ค่ะ ก็คือเกินไว้นั่นล่ะค่ะก็ช่วงพีคสุดก็คือ 7-8 หมื่นได้ค่ะช่วงพีคสุดๆนะคะ
ต่อเดือนนี้นะครับ
แมนค่ะต่อเดือนค่ะ
ช่วง 7-8 หมื่นนั่นขายอีหยังจังไดปานนั้น
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงหน้าหนาวค่ะไข่เป็ดก็มาแล้วเดือนหนึ่ง20,000
ครับ
30,000เนาะค่ะ
ครับ
แล้วบัดทีนี้ช่วงนั้นหมูก็ออกลูกมาใส่ก็ได้แล้ว30,000
ครับ
เพราะว่าออกล็อตเดียวกันเลยเด้ 30,000นะคะได้
ครับ บัดนี้ถามว่ารายได้พื้นที่สองงานเฮานี่ได้ทุกเดือนบ่ครับพี่เปียว
ช่วงนี้ถ้าถามว่าลดลงบ่ก็ลดลงเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่หน้าฝนเป็ดเพิ่นผลัดขนรายได้เฮาก็สิลดลงมาแต่ว่าเฮาก็สิ
ครับ
save ต้นทุนค่าอาหารโดยการ ใช้รำบ้างผักตบบ้างมาลดต้นทุนเพื่อมันสิให้เฮา save เฮาได้มากขึ้นค่ะเพราะว่าช่วงที่ได้จากเพิ่นก็หลายคือกันช่วงที่
ครับ
เพิ่นให้เฮาบ่ได้เฮาก็ต้องลงทุนเลี้ยงเพิ่นต่อแต่ว่าเฮาก็ต้อง save ในตรงนี้นะคะ
หลังจากใต้ทุนบ้านแล้วนะครับอย่างที่บอกเลย2งานบ่หนีจากบ้านเลยพี่น้องครับนี่หลังบ้านเฮ็ดเป็นคอกเป็ดปกติแล้วเป็ดนี่จะเป็นรายได้รายวันเลยเนาะพี่เบลเนาะ
แม่นค่ะรายได้รายวันแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มไข่ล้นล่ะค่ะเริ่มไข่ล้นกลับขึ้นมาแล้วเพราะว่าเพิ่นพักบ่เกินเดือนเดือนหนึ่งค่ะ
ครับ ครับคือเป็ดก็จะมีช่วงเขาเอิ้นว่าเป็ดไข่เนี่ยเขาจะพัดขนเนาะครับ
แม่นค่ะผาดขนคือกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะว่า คนถามว่าเลี้ยงเป็ดนี่มันจมทุนบ่มันก็ขึ้นอยู่ที่กับเฮาจัดการหนึ่งราคาการให้อาหารให้เป็นเวลาให้เพิ่นกินให้เบิดบ่แม่นว่าเทใส่หางไว้แล้วบัดทีมันกินแล้วบางเทื่อมันอิ่มหลายมันก็ซะจังซี้เนาะค่ะ
ครับ
แล้วบัดทีอาหารเหี่ยตามพื้นเพิ่นก็บ่กินมันก็เลยกลายเป็นการ ให้อาหารที่เพิ่มขึ้นพออาหารเพิ่มขึ้นแล้วต้นทุนในกระเป๋าเราก็เพิ่มขึ้นก็คือให้เขากินให้อิ่มให้หมดแล้วรอบต่อไปเราค่อยให้ใหม่อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อเบื้องต้นเลยการเลี้ยงต้องเลี้ยงถูกวิธีก่อน
แม่นค่ะ แม่นค่ะเลี้ยงถูกวิธีก่อน
หมายถึงว่าเป็ดไข่นี่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เริ่มจากการให้อาหารเราต้องอย่าให้เขากินเหลือ
แม่นค่ะอย่าให้เพิ่นกินเหลือค่ะแม่นค่ะ
ในแต่ละรอบ เพราะว่ากินเหลือนี่มันสิเป็นการเสียต้นทุนโดยเปล่าประโยชน์
แม่นเสียต้นแม่นค่ะ
นะครับเพราะเวลามันกินเหลือมันบ่กินตอนสิเคี่ยทิ้งเบิดเลย
แม่นค่ะแม่นค่ะมันเหยียบแล้วมันบ่คือไก่เนาะค่ะที่ว่าสามารถจิกได้จั่งซี้ค่ะ
ครับ นี่คืออย่างแรกนะครับเนาะ
ค่ะ
ให้เขากินเบิดทีละคาบบัดนี้เราต้องมาให้อาหารเขาจั่งใดนะครับเป็ดวิธีที่ถูกต้อง
ก็เป็นรอบเช้าค่ะรอบเช้าจากที่เราเลี้ยงเนาะค่ะรอบเช้าก็จะให้เป็นอาหารเพราะว่าช่วงนี้เป็ดเราขนโลนก็มีผสมอาหารเล็กน้อยกินลำแหน่กับเศษผักแหน่นะคะเพราะแต่ว่าเขาก็เริ่มจะไข่ล้นกลับมาแล้วเราก็
ครับ
แล้วก็รอบแลงก็4 โมงแลงค่ะก็คือจบเท่านี้10 นาทีมื้อหนึ่งนะคะ
ให้เป็นมื้อละ2ครั้งเช้าแลง
แม่นค่ะสองครั้งเช้าแลงค่ะ
อันนี้ เฮาเลี้ยงนี่คือปศุสัตว์ค่อนข้างที่จะหลายมีบ่ครับว่าจมทุนหัวอาหารจังซี่นะครับ
ค่ะ เฮา อันนี้ก็คนถามมาหลายเฮาก็ต้องรู้เด้รู้โตเฮาว่า
ครับ
อันนี้เฮาสิขาดทุนล่ะเด้เฮาสิใช้หยังเข้ามา
ครับ
ให้มันลดต้นทุนเฮาลงได้หรือว่าให้มันสร้างกำไรเฮาได้มากขึ้น อันนี้เฮารู้แล้วพอทีนี้เฮาก็สิใช้ความคิดเฮานี่ใช้เป็นตัวอื่นเข้ามาแทนหัวอาหารเพราะว่าช่วงมันบ่ได้เฮาก็ต้อง save ต้นทุนในกระเป๋าเฮาไปซะก่อนนะคะ
ครับ
อันไหนมันลดต้นทุนได้เฮาก็ลดไปซะก่อนเป็นพวกฮำหรือว่ากากถั่วเหลืองที่เพิ่นคั้นน้ำเต้าหู้ที่เพิ่นเหลือเพิ่นให้อยู่แล้วนะคะเฮาก็มาเกลี่ยเพิ่นเพราะว่าโปรตีนสูงตัวนั้น
ครับ อ๋อ
ค่ะเฮาก็จะลดต้นทุนเฮาไปอันนี้กากถั่วเหลืองมีทุกมื้อค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ใช้ร้านน้ำเต้าหู้นะคะ
ครับ อา ครับ
ก็จะใช้ตัวนี้เข้ามา เพื่อลดต้นทุนเฮาไปประหยัดเฮาไปพร้อมอะค่ะ
ครับแสดงว่าปัญหากินทุนนี่ก็มีอยู่
ก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าก็เล็กน้อยเราต้องใช้การจัดการเราเข้ามาช่วยในตัวนี้นะคะ
ครับ ต้องรู้ช่วงจังหวะการลดต้นทุนเป็ดผลัดขนจั่งซี้เขาบ่ได้ต้องการโปรตีนหลายก็เปลี่ยนเป็นรำ
แม่นค่ะ แม่นค่ะเป็นหำก็
ซะส่วนมาก
save ต้นทุนเราไปนำแล้วก็โครงสร้างเพิ่นก็ได้เพราะว่ารำก็มีไขมัน
ครับ
โปรตีนเล็กน้อยแล้วก็แม่นค่ะธาตุอาหารครบคือกัน
ธาตุอาหารครบคือกัน แล้วก็ที่สำคัญนี่เรื่องของ การกินทุนต้องเป็นไปได้เพาะพันธุ์เองคือพี่เบลได้แห่งสิดีเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเพาะพันธุ์เองได้ค่ะเพราะว่าเป็ดผู้เราก็ขายเป็นเป็ดเนื้อไปก็ค่าอาหารที่เราเลี้ยงเพิ่นไปเพิ่นก็สิดีดขึ้นมาเป็ดแม่เราก็เอาไว้ไข่ต่อเนื่องต่อไปจั่งซี้นะคะ
ครับ ครับผมสาเหตุที่พี่เบลเพิ่นเลี้ยงสัตว์หลายๆได้แล้วก็ เกิดปัญหาการกินทุนหน่อยเพราะว่าส่วนมากบ่ได้ซื้อจากข้างนอกมา
แม่นค่ะเป็นการเพาะพันธุ์เอาเอง
ครับ เลี้ยงไก่บ้านก็เพาะเองเลี้ยงเป็ดเนื้อก็เพาะเองเลี้ยงเป็ดไข่ก็เพาะเอง
แม่นค่ะ เพาะเองค่ะ
เลี้ยงหมูก็ผสมเองเพาะเอง
แม่นค่ะ
งัวควายก็ปัจจุบันนี้ก็เริ่มผสมเองเพาะเองไปแล้ว
แม่นค่ะแม่นค่ะมีพ่อพันธุ์คุมฝูงเข้ามาค่ะจะช่วยลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดเวลาการจับสัตว์ของเราได้พร้อมนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราก็บ่ต้องไปนั่งจอบนั่งคอยโอ้สิขึ้นมื้อใดอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ
ครับ
สิเป็นสัตว์มื้อใดจั่งซี้เราก็ใส่พ่อพันธุ์คุมฝูงเข้าไปแล้วก็
นั่นแสดงว่าส่วนมากนี่การเฮ็ดเกษตรของพี่เบลที่ได้กำไรเพราะว่าเน้นการเพาะเองก่อน
แม่นค่ะ ก็คือพ่อหลวงเพิ่นเว้าแล้วเนาะค่ะก็
ครับ
คือการพึ่งพาตัวเองเป็นหลักการทำเกษตรบ่แม่นว่าเอะอะเราสิซื้อเอะอะเราสิซื้ออันนี้มันก็บ่แม่นเนาะค่ะอันใดเราเฮ็ดได้หรือว่าทำได้เราก็
ครับ
ค่อยๆเฮ็ดไปเพราะว่าเกษตรมันบ่ได้สำเร็จภายในมื้อสองมื้อเนาะค่ะมันก็ใช้เวลาคือกัน
ครับ
ตัวนี้เรามันบ่ดีปีหน้าเราเอาใหม่หรือว่าเดือนหน้าเราเอาใหม่เราก็สิได้เพิ่มขึ้นนะคะเราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือว่า
ครับ
adapt ไปตามฤดูกาลคือกันค่ะ
นี่นะครับพี่น้องผู้ใดที่พยายามเฮ็ดเกษตรให้หาความรู้แล้วก็ลอง พึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดว่าหันซะ
ค่ะ
ถ้าเอะอะอิหยังก็ซื้อเอะอะอิหยังก็ซื้อก็หนีบ่พ้นคำว่าจมทุนคือกันเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะจมทุนค่ะบ่ว่าเป็นพันธุ์ไม้คือกันจั่งซี้ผู้ใดปลูกจั่งซี้ก็มีแต่นำเข้าต้นไม้บ่รู้จักการตอนเองจั่งซี้มันก็จมทุนคือกันเพราะว่า
อ่า
ต้นหนึ่งเราก็ลงทุนไปสูงคือกันอันนี้หนูก็บ่ได้พาดพิงว่า
ครับ
สวนใดหรือฟาร์มใดเนาะค่ะอันนี้ก็อยากให้เป็นหลักการให้พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นกำลังสนใจเฮ็ดการเกษตร
ครับ
ให้มองหนูเบิ่งอย่างน้อยก็เป็นส่วนน้อยๆเป็นกลไกน้อยๆที่สิขับเคลื่อนการเกษตรแล้วก็ได้กำไรไปต่อยอดข้างหน้าค่ะ
นะครับเว้าซื่อๆซะเฮาเริ่มลดต้นทุนนะครับนั่นคือกำไรแฝงแล้ว
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ยิ่งลดต้นทุนได้หลายกำไรก็สิมากขึ้น
แม่นค่ะ
นะครับ
การเกษตรนี่มันก็บ่ได้มื้อสองมื้อเนาะค่ะคือเลี้ยงเป็ดจั่งซี้3เดือน4เดือนเราจั่งได้ขายเป็นเป็ดเนื้อนะคะเราก็ต้องเฮ็ดจั่งใดเพื่อว่า3-4เดือนที่เราบ่ได้มี
ครับ
กำไรในตอนนี้เรามีแต่ต้นทุนเราสิเฮ็ดจั่งใดเพื่อสิประหยัดต้นทุนตรงนี้แหละ3เดือน4เดือนข้างหน้าเราสิได้ผลกำไรมากขึ้นจั่งซี้ค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งหลักการนะครับที่พี่เบียวเฮ็ดเกษตรได้ประสบความสำเร็จนั่นก็คือการลดต้นทุนเพาะพันธุ์แล้วก็ซ้ำบ่หนำลดต้นทุนเสร็จแล้วเหลือจากการเลี้ยงเองก็ขายได้กำไรมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ค่ะ ขาย แม่นค่ะขายได้กำไรมาโดยตลอดค่ะ
ครับ
ก็จะมีช่วงได้ช่วงบ่เนาะค่ะการเกษตรถ้าสิได้อย่างเดียวก็มันบ่แม่นเกษตรแล้วค่ะมันเป็นการค้าขายไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
ต้องมีช่วงได้ช่วงบ่
ค่ะ
นะครับเอาบาดที่นี่เพื่อพี่น้องผู้ใดเพิ่นสนใจใน พื้นที่สองงานเลี้ยงหลายๆอย่างของพี่เบลนี่นะครับ
ค่ะ
มีจำหน่ายพันธุ์อิหยังแน่ครับเอา
จำได้เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นไก่บ้านค่ะนกกระทาค่ะแล้วก็ลูกเป็ดกากีลูกเป็ดอีเหลียงค่ะมีจำหน่ายค่ะแต่ว่ากะช่วงนี้ก็กำลังผลิตเพราะว่าเฮ็ดบ่ทันคือกันเนาะค่ะ
ครับ ครับ ก็เฮ็ดบ่ทันคือกันเพื่อพี่น้องสนใจหมูสิมาจองได้บ่
แม่นค่ะ แม่จองได้ค่ะหรือว่าเขามาเยี่ยมชมฟาร์มเปิดรับพี่น้องตลอดเนาะค่ะเนาะ
ครับ นี่คือพื้นที่2งานนะครับที่เพิ่นเฮ็ด
ค่ะ
แสดงว่ามาเบิ่งพี่เบลแล้วพื้นที่หน่อยพื้นที่หลายบ่สำคัญเท่าการบริหารจัดการให้ดี
แม่นค่ะ บริหารจัดการแล้วก็อยู่ที่ใจเฮาค่ะว่ามักบ่เฮ็ดได้บ่จั่งซี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่เบลมองว่าเฮ็ดเกษตรนี่ยากบ่ครับเอ้า
ก็ ถ้าถามว่าการเฮ็ดเกษตรยากเด้อค่ะยากแล้วก็ลำบากลำบากก็จริงแต่ว่ามันขึ้นอยู่ความสุขทางใจค่ะคือว่าความสุขทางกายมีความสุขทางใจร่างกายก็แข็งแรงเนาะค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่ตลอดเวลาสิเนาะค่ะร่างกายเฮาก็ต้องเฮาแข็งแรงบ่ต้องเอาเวลาไปออกกำลังกายออกมาดูสัตว์จังซี่เฮ็ดเวียกไปจังซี่ก็เป็นการออกกำลังกายในตัวค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
จิตใจก็ดีค่ะมีความสุขอยู่นำครอบครัวอยู่นำพ่อแม่ค่ะมีความสุขที่สุดแล้วค่ะ
<laughs> เอ้าวันนี้ถามปิดท้ายแหน่จักหน่อยครับพี่เบลการที่เฮ็ดมาพื้นที่2งานหลายขนาดนี้มีงัวมีควายหลายขนาดนี้
ค่ะ
ได้มีทุนพ่อแม่มาซอยบ่ครับ
ทุนพ่อแม่บ่มีเลยค่ะใส่สองมือ ของอันนี้สาบานได้โดยจริงนะคะใส่สองมือของเฮาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะเป็นขายหมูแน่มาซื้องัวแน่ขายเป็ดขายไก่มาซื้อแน่เกิดจากการประหยัดอดออมค่ะแล้วก็เฮาก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
จนได้มา สู่มื้อนี้มีพี่น้องถามมาหลายว่าเฮ็ดได้นี่คือเว้านี่เว้าโอเวอร์บ่จังซั่นจังซี้เนาะค่ะเพิ่นก็ถามมาหลายว่าแต่ว่าถ้าถามว่าเฮาหาเฮาบ่ได้อีหลีเฮาบ่กล้ามาออกสื่อ
อ่า
YouTube ตรงนี้เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาก็เริ่มจากการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆจุดเล็กๆน้อยๆบางเทื่อมันก็สิฮอดจุดพีคจุดที่รายได้สูงสุดของเฮานะคะ
ครับผมเริ่มจากค่อยๆใส่คำว่าประหยัดอดออมนะครับเนาะเฮ็ดไปแล้วได้กำไรก็รู้จักต่อยอดมาเรื่อยๆพ่อแม่บ่ได้ซอยเลยไอ้บ่ได้อาศัยเงินพ่อแม่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่น แม่นค่ะ
นะครับเนาะเฮ็ดเอง
ทุนจากเจ้าของล้วนๆเลยค่ะ
โอ้มีทุนหลายปานใดเอ้าอดสงสัยบ่ได้บัดนี้ตอนเริ่มเฮ็ดนะครับส่วนสิได้งัวควายปานนี้
เริ่มต้นเลยก็มีทุนคือคลิปก่อนๆนะคะมีทุนมา70,000มาซื้อเป็ดไข่สะกอนได้กำไรจากเป็ดไข่ช่วงโควิดช่วงนั้นมันก็ไข่ขายดีเนาะค่ะน้องนอน
ครับ
เฮาก็ต่อยอดมาเรื่อยๆซื้องัวซื้อควายมาเรื่อยๆเพราะมันโดนปีเข้าไปงัวควายก็ออกลูกมันก็หลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
บ่แม่นว่าเอาเงินตู้มนึงไปลงทุนงัวตู้มนึงไปลงทุนควายบ่แม่นเด้ค่ะอันนี้เพิ่นก็เกิดการต่อยอดเลี้ยงมาเรื่อยๆจนว่าได้หลายเป็นฝูงขนาดนี้นะคะ
อ่า ครับโอ้สุดยอดเลยนะครับเด้อเอ้าถือว่าเห็นภาพหลายแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วก็บ่แม่นว่าสิได้ทุกช่วงเนาะครับคือจังช่วงนี้เป็นช่วงพักฤดูกาล
ค่ะ แม่นค่ะก็คือหมอลำนะคะมีช่วงเปิดฤดูกาลแล้วก็ปิดฤดูกาลนี่อย่างประมาณนี้ค่ะ
นะครับเนาะ ครับ อ่า ครับผมถามว่าได้ก็ได้จริงอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็พักๆไปก่อน
ค่ะ
นะครับเนาะ
ค่ะ
อ้าวสุดท้ายนี่พี่เบลมีหยังจะฝากหาพี่น้องผู้เพิ่นอยากเฮ็ดเกษตรผู้เพิ่นรับชมอยู่บ่ครับวันนี้ครับเนาะ
อ่ะ ก็อยากฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะว่าผู้ใดอยากเฮ็ดการเกษตรให้ลงมือเฮ็ดเลยค่ะเฮ็ดแต่ตอนนี้ค่ะ ผ่านไปหลายๆเดือนหลายๆวันหลายๆปีพ่อแม่พี่น้องก็สิมีความสุขและก็รายได้ก็สิตามมาเองค่ะอันดับแรกก็คือเอาใจเฮ็ดเนาะค่ะเอาใจและก็เวลาในการเฮ็ดการเกษตรค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วที่นี่นะเกษตรเพิ่นก็สิเป็น โตย้อนกลับมาให้เฮาบ่ว่าเป็นรายได้บ่ว่าเป็นความสุขสุขภาพร่างกายค่ะจังใดก็ขอ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกการรับชมค่ะทั้งแฟน คลับน้องโดนัทหรือว่าแฟนคลับน้องนอตนะคะให้มีความสุขสู่ผู้สู่คนค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคโอ้ปิดรายการในฟอร์มเอาขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เบลครับที่มาถ่ายทอดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ